เอกหมอลำกลอนลำที่ใช้ในการสอบกลอนลำเดินดงผเวสของหมอลำสาคร อาจารย์ที่ปรึกษาอาจารย์ชุมเดช เดชพิมล
โอ ละนอ ละสาธุสาธุกุกุสันโธโกนาคามโนกัสสโปโคตโม สีอริยเมตไตโยล้วนแต่นอพุทโธจงมาปกมาบังจงมากังมาเลื่อมหมอลำไว้อย่าได้ห่างไกลหนี ละสิบนิ้วของผู้ขาต่างดอกมาล่า ต่างดอกไม้หน้าหน้าในเมืองมนุษย์ขอบูชาพระพุทธองค์เอกหน้าโท พระกุกุสันโธเป็นองค์ที่แรกผู้เพิ่นหูเพิ่นแปลกก่อนหมู่ทั้งของ ขอบูชาองค์สองโกหน้าน้ำนาคองค์ที่สองนั้นหากมีฤทธิ์พิษกัน สมัยพระจอมท่านคนมีฤทธิ์เดชสิบนิ้วยกใส่เกตต่างว่าบูชา ผู้ข้าขอวันท่าย่ามล่ำย่ามเบาขอบูชาองค์เจ้าพระกัสสโป พร้อมพระโคตโมให้มากวมผู้ข้าพระเมตไตรองค์หาสิมีแต่คนบุญ ผู้ข้าน้อมถึงคุณธัมโมธัมมะทั้งอาจาริยะมาตาปิตา ขอจงมารักษาว่ามาเป็นข้าถาว่ามหาลาพังว่ามหาเสน่หังจงมาปกมาบังจงมากัง มาเลื่อมยามลำฟอน โอ้ยละโน นวลนวลเอ๋ย ละแม่นว่าน้อนางข้าขอย่อมือไหวสุรีก่อนไว้ก่อนสิตั้งไว้บอนนี่บอนเอินใส่คุณแต่ก่อนพุ่นผมอยู่ทางไก่ผมได้มาในงานซอยการล่ำล่องสองมือขึ้นวันท่าน้อมเกินว่ารานีสิเอินคุณเข้าใส่ปองคุณพี่น้องพ่อแม่คือกันขอให้มาสู้สักซอยล่ำวันนี้ ทอละนีดอกพระคุณเคยคำพระสุธาพื้นแผ่นให้มาแล่นซอยขายามโออวยก่อนเสียงนั้นเด้อนี่กายาสะทอนอัดแถบข้อข้างผู้ใดฟังลืมนอนหุ่งมาจวนแจงไก่บอกแดงดอกพระคุณตนตุ่มลงดินหาเหยื่อก่อจังเมื่อจากขาวยามเศร้าสู่คนแดดพุ่งพลมือใหม่ใสขาวเบากะเมื่อหาเฮือนสาวกะเมื่อหาสั้นมวนฟังลำขา มามาถอนคุณเอ้ยเฝ้าแลนคุณแทนอยู่ฟ้ามาถอนยานั้นนอกจากนั้นคุณหมู่อินท่าเวชสุกรรมมาคอยซอยผมสาเถินขอให้เดินเด้อละแม่นลงห้องวิชัยยนต์เฝ้าฟังให้มาฟังเมืองขาลำลองแข่งขันบอนยากนั่นให้เป็นปองมองเห็นให้มาเป็นคือฝนหลังลงลิ้นเอาเอาเสียงให้ไหลมายาวๆให้ผู้สาวได้เต้นยามขาหาลำคุณฝ่ายกรรมคุณหมู่พระไตรรัตน์คุณพุทธังธรรมังให้ซอยให้มาลิงเยี่ยมมาเทียมขางฟังลำมือนี้ก่อนอาจารย์อีกท่อนเดี๋ยวนี้ด่วนมาดาราขึ้นใสแสงแจงหุงอาทิตย์ลงจากฟ้ามาแล้วคำขึ้นสาธุเด้อผมได้มายืนขึ้นนำกันกันแข่งมาแสดงบาดฟ้อนตอนเข่าใส่แขนแจนแล่นแจนแขนเป่าจัดจัดมาสะบัดอวยแขนแอนลำไปนาหันตาจ้องมามองดูคนก่อนหันตาจ้องมามองดูคนก่อนอย่าเฝ้านอนมือนี้มาฟังขาก้าวก่อนก้าวก่อนมาฟังขาก้าวก่อน เออตามธรรมดาหมอร้องหมอลำ ขี้กับปูต้องมีวาดปูสาดต้องมีไล่มันเป็นของธรรมดา อ้าวว่าหันกะบ่ายคู่ไปแล้วอ้าวอาจารย์เดินพระเวทจักบาทเมืองกันนะ แล้วหันนี่จังแมนพอข้าวแล้วสิเดินดงนิลเทศเรื่องพระเวทออกจากบ้านละพร้อมขางนางบาซีพระองค์ออกจากนี้แล้วเขาป่าวงกฏพามขอราชรถยางเดี๋ยวว่าเดินเท้าบูดงเขาพงไพ่ตามไตโอ้ยเด่นเนาะนางบาซีนาไทยผาเนพายางไปโอ้ยนั่นแล้วสัตว์มันห้องหำให้แหดมันไหลตามดงมัดซีปุ่งกันหาพองมาพลมน้อยพระเวทอ้อยเอาลาซาลีใส่บาทางกันหาพองรอดภูมิไม่ละทั้งให้ห้ำให้อยู่ในกลางป่าไม้ขันไก่เผาเมืองหลังเดี๋ยวออกไปลุ่งลั่งเมื่อยขาทางละพระเวทมองไปหน้าสัตว์สาเป็นกลุ่มโอ้ยเด่นนอทั้งสองนอแก้วสาลีแล้วแอวนมฟังเสียงแตกโตมโตมขันไก่เผาเสือสางฟังเสียงข้างคืนข้างคืนข้างทั้งตนทั้งเต็นมีเมยเหม็นกะเลยเล่นนำแลนมัดซี่แงนจังแม่นเมืองไม่อะไรโอ้ผู้พญาญานั้นแล้วมันมีแตนยาขันซี่ใบเขียวเหลียวเข้าไปในดงเหลียวเข้าไปในดงป่าพงในดาว เข้าเมื่อเดินไปหนารัญญาหลายตำเหตุไส้นำก็ได้ มาฟังทอนก่อนสิเดิน ว่าเด้อลุง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ แล้วเพิ่นว่าอายังทุกขังบัพพตังพายังวารุนตนตม รุกโขอันว่าต้นไม้บัพพโตเขาไม่ใหญ่ในป่าอรัญญา กันนิกาดอกเกณ บ้านตามเขตอรัญญามักค่าซึ่งหนทางมีเสือสางห้องหอดใสพุทโตคือเสียงไก่มันขัน เสียงนี้นั้น น่าเกือนกองเสียงมันห้องในผาสักกุณาอันวานกแขกเต้าเว้าตามเล่าตามผาพันละหน้าบอนขาดฝนตกหยาดห้วยหำ ท่อละกำในป่าไม้ต้นไม้ใหญ่ดกนา มีตูมกาและกางโกกมีไม้โปกไม้แงน มีไม้แคนไม้ตำแบกมีไม้แปลกและไม้กลาง ไม้ตาขวงไม้ตากลางเกิดตามวางดงดอน ดาวอูทะก่อนในเรามีไข่เน่านมหนูกับทั้งผู้เรียบรองกงยุงกกยางเปงป่างล่างลนฟังเสียงลมพันตองขั้นใบตองดังยาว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 โอ้ละนอพระเวทย่อยกเข่าสาลีเข่าป่าไผ่โอ้ยนั่นแล้วจังแมนเข่าป่าไม่แล้วเข่าป่าวงกดหนทางงอทางคดออกงาละเป็นงำมีสัพพสนมุงมุงมาเป็นมุงไม่มุมไกลเกี่ยวละเพียวทอนจองดึงโอ้ยนั่นแล้วจังแมนมืดอึ้งถึงขันเขตพึ่งเขาเขียวพระองค์เหลียวหลังขึ้นพองยืนหยุดยัง ทางคนิ่งใจโอในมโนปานสีแพ โอ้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 ย ทางสีแหล่ใส่พร้อมมัดสีหอมว่าเหี่ยวตอมว่าเด้อนาง โอ้โอ้ โอ้ โอ้ อ้าววันนี้มาฟังแหล่เมืองจักบาท เว้าเรื่องแหล่มันก็มีหลายแหล่อ้าวแหล่ยังกระสางหัวมันเถอะเนาะ บัดนี้ ผมจากพันละนาแหล่นางมัดซี่เดินป่าโอ้ย นางเราอิดอ่อนลาทั้งอุ้มลูกดอกเที่ยวมา นางละอาใจเศร้าเหงาพระไทยทั้งจมกลัวสิมมโคกวงขานางลากะเมื่อยลาย ว่าโอ้นอ โอ้โอ้ โอ้ยโอ้ บ่ทันตายสั่งมาโทเลหอนทรมานเจ้าอิดอ่อน บ่เคยจอนจากห้องบ่เคยต้องลอดพุ่มน้ำ เพิงหิวข้าวอยากน้ำเนรเทศกลางดงไปตามองค์ภาษามีสีพระองค์ทั้งแขน แสนขนิ่งถึงบ้านทรมานเจ้าให้จม โอกละทมขันอาโอม ผู้ทอนนี้ ย่างบ่เศร้า ย่างบ่เศร้า โอ้ โอ้ โอละนอพากันหลอดภูมิเมากับทั้งสี่องค์ศาสตร์พระเนจรค่อยหักผ่าค่อยเมืองบาทมาตกถึงสันเขาหลวงขวงป่าโอ้ยเด่นนออรัญญาปานนีเขาล้อมแม่ละวังมีทั้งป่าไม่กังแล้วขันป่าบังโบดหนทางงอทางคดออกงาแล้วเป็นงำมีทรัพย์สนมุงมุงมาเป็นมุงแมงมุมไก่เกี่ยวละเที่ยวทอละจ้องหนึ่งโอ้ยนั่นแล้วจังแม่นมืดอึ้งถึงขันเขตพึ่งเขาเขียวพระองค์เหลียวหลังขึ้นพองยืนหยุดยั้ง ทางคนิ่งใจโอในมโนปานสีแพเอาละนอบัดนี้ พอดีแล้ว แม่นอวยลงแม่นอวยลง โอ้โอ้ โอ้ โอ้เดิม